สวัสดีครับคุณผู้ชม การแบ่ง partition ลง Windows แปดจุดหนึ่ง หรือ Windows สิบ ครับ เขาจะบังคับให้คุณลบ Drive วัตถุประสงค์ในการลง Windows ใหม่อาจจะเกี่ยวกับการล้างมันมีไวรัสต้องการเริ่มต้นใหม่ ในกรณีที่มันมีหลาย Drive ให้คุณคลิกที่ Drive นั้น แล้วใช้คำสั่งลบ เหลือ Drive เดียวเพราะว่าผมใช้คำสั่งลบทุก Drive ประมาณ สามร้อย กิกะไบต์ ความจุฮาร์ดดิสก์นะครับ ทั้งพวกไวรัสโปรแกรม Windows ที่มัน Error ต่างๆครับ เข้าสู่กระบวนการแบ่ง partition มันคลุมสีฟ้าอยู่คือเหลือแค่ Drive เดียว สามแสน กว่าเมกะไบต์ สร้าง Drive ใหม่ สักประมาณ เจ็ดสิบ Drive C ส่วนมากพวกเราก็จะใช้ประมาณ เจ็ดสิบ ตกลงครับ Drive อื่นๆที่โชว์ขึ้นมาประมาณเกือบๆ ห้าร้อย เมกะไบต์เนี่ยคือเกี่ยวกับสงวนไว้สำหรับระบบ partition สอง หกสิบแปด กิกะไบต์ จำได้ใช่ไหมครับที่เราแบ่งไว้ประมาณ เจ็ดสิบ กิก นี่ฮะ คือ Drive ที่เราจะลง Windows ในส่วนเนื้อที่ยังไม่ได้จัดสรรอีกประมาณ สองร้อยสามสิบ กิกะไบต์ เราสามารถที่จะคลิกเพื่อที่จะแบ่งนะครับ ต่างๆ Drive D Drive H Drive I แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งได้อีก เนื้อที่ที่ยังไม่ได้จัดสรรประมาณ สองร้อยสามสิบ กิกะไบต์ คลิกสร้างครับ แล้วแบ่ง อาจจะแบ่งครึ่งต่อครึ่ง หรือจะ สามสิบ เจ็ดสิบ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณตัวเลข หนึ่งแสนสอง โอเคครับ แล้วคลิกนำไปใช้ อาจจะรอนานพอสมควรครับ แบ่ง partition ละประมาณ หนึ่งร้อย กว่ากิกะไบต์นะครับ เมื่อแบ่งเสร็จสิ้นนะครับ คุณต้องเลือก partition ที่จะเอาไปเป็น Drive C นะครับ ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ กิกะไบต์ที่เราวางแผนตั้งแต่ที่แรกนะครับ คลิกคลุมสีฟ้าแล้วคลิกถัดไปนะครับ กำลังติดตั้ง Windows ครับ ทำตามระบบของทาง Windows เขานะครับ ก่อนจากกันไปครับ Windows แปดจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้ลูกเล่นของทางเว็บไซต์หลักๆ ไม่ว่าจะ Google หรือเว็บไซต์ เว็บไซต์ขนาดใหญ่เนี่ยเขามีลูกเล่นที่ขีดเส้นไว้ว่าต้อง แปดจุดหนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ จึงจะสามารถใช้ลูกเล่นขั้นสูงได้ ดังนั้น ใครที่ Windows เจ็ด Windows แปด เพียวๆเนี่ยนะครับ จะใช้ลูกเล่นขั้นสูงของทางเว็บไซต์ขนาดใหญ่ เว็บไซต์หลักๆ จะใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องอัปเกรดเป็น Windows แปดจุดหนึ่ง เอาชัวร์ๆคือ Windows สิบ คือเรื่องของความเสถียรภาพ เพราะว่าถ้าคอมเก่าๆ แล้วไปติดตั้ง Windows สิบ แน่นอน อืดช้า ไม่ค่อยเสถียร และที่สำคัญ Windows สิบ มีกระบวนการค่อนข้างจะมีความปลอดภัยสูงครับ คุณจะไปติดตั้งโปรแกรมมั่วซั่ว ไม่ได้ ดังนั้นคนที่ใช้ Windows เจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้โปรแกรมแปลกพิสดาร มันทำงานได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรน้อยนั่นเองครับ คุณมีคอมสองเครื่อง เครื่องหนึ่งทำงาน เครื่องหนึ่ง Windows ที่อัปเดตใหม่ๆนะครับ ก็แบ่ง เป็น สอง วัตถุประสงค์นะครับ เครื่องที่ใช้เน้นทำงานลงโปรแกรมต่างๆ ก็ใช้เป็น Windows เจ็ด อย่าเพิ่งปิดช่องไปไหนนะครับ ช่วงท้ายมีคลิป ที่คุณอาจจะกำลังตามหาในนำมาฝากคุณใน End Screen แล้วเจอกันครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ